สวัสดีครับเพื่อนๆใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะวันนี้โอ้ยิ้มหวานเลยนะครับสำหรับเดโก้นะก็มีรายงานจากสื่อบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมให้บาร์ซ่าเข้าไปเจรจาในดีลของหลุยส์ดิอาซได้แล้วหลังจากที่เคยปฏิเสธมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแล้วก็ดีลของอีวานเปเรซิสนะก็ดูเหมือนบาร์ซ่าจะค่อนข้างจริงจังในดีลนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็ชื่นชอบนะมีอดีตนักเตะเขาออกมาบอกด้วยแม้ว่าเปเรซิชจะอายุ สามสิบหก ปีแต่เชื่อว่ายังเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของบาร์ซ่าได้แล้วก็มาร์คอังเดรแทร์สเตเกนครับมีหลายทีมอยากได้เขานะแต่ทีมที่ดูจะมีความเป็นไปได้เนี่ยก็คือกาลาตาซารายนะครับมีเรื่องอื่นๆด้วยนะเรื่องของเคราร์ดมาตินเรื่องโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันครบถ้วนเหมือนเดิมขอคนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือครับนึกถึง HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่ เก้า มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดครับมีหลายรุ่นเลยเคส ห้าจี จอสวยใจละลายแรงไม่มีกั๊กมีบาซ่าฟิวชั่นครับมาพร้อมกับเคสลายเซ็นนักเตะแล้วก็มีบาซ่าสามสองหนึ่งศูนย์ตัวปุ่มปุ่มกดคลาสสิกนี่ตั้งอยู่ด้านหลังของผมนะครับเขาทำมาเป็นลายของสโมสรนะมีสองสีโอ้โหสวยมากๆเลยก็ดูรายละเอียดได้นะครับที่แฟนเพจ HMD แล้วก็เว็บไซต์ เอช เอ็ม ดี ดอท คอม อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะใครที่สั่งซื้อแล้วเนี่ยก็ส่ง inbox มาหาผมหน่อยผมจะได้ feedback กลับไปหาลูกค้าเขานะครับแล้วก็ขอฝาก อี บี ซี Financial Group แพลตฟอร์มการลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดครับเป็นพันธมิตรกับบาร์ซ่าด้วยใครที่เป็นสายเทรดหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นเทรดเดอร์นะครับแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะเทรดหุ้นเทรดทองโอ้ช่วงนี้ราคาทองขึ้นทุกวันก็สอบถามเพิ่มเติมครับที่ อี บี ซี Thailand ในแฟนเพจ Facebook นะครับเขามีแอดมินที่เป็นคนไทยคอยดูแลด้วยนะหรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสมัครใช้บริการโบรกเกอร์ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากใช้บริการเรื่องของรถยนต์แบบครบวงจรกัปตัน Wash and Garage ครับอยู่ซอยสายไหม ห้าสิบหก นะก็ไปใช้บริการกันได้นะครับล้างรถเคลือบสีรถติดฟิล์มกรองแสงและอื่นๆตอนนี้มีโปรโมชั่นเคลือบกราฟินครับเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ลดไป หกพัน บาทนะลดการเกิดรอยลดการเกาะของฝุ่นสิ่งสกปรกได้ดีนะครับก็โทรไปจองคิวได้ ศูนย์ หก สี่ หก สามาม ห้า สี่ ห้า สอง เก้า ไปพูดคุยดูก่อน นะครับใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะแถบแถบสายไหมหาไทยลาดลำลูกกาเนี่ยก็ไปที่กัปตัน Watch and Garage ได้นะครับถือว่าอุดหนุนคนที่เชียร์ทีมเดียวกันนะแล้วก็ขอฝากประกันจากคุณแมนนะครับก็ใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะมีประกันเอาไว้เนี่ยอุ่นใจกว่าให้คุณแมนช่วยดูแลได้ประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์จาก เอ ไอ เอ ตอนนี้ขายดีมากๆนะครับก็มีทั้งเบี้ย สองหมื่น เบี้ย สามหมื่น ก็ไปพูดคุยกับคุณแมนได้สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับเรื่องแรกของเรานะโอ้ นะเดโก้ตอนนี้เข้าทางเลยนะก็เป็นรายงานจากลุยส์มิเกลซานครับผู้สื่อข่าวเอ่อเอาซะว่า tier สองละกันของ Diario Sport นะบอกว่าลิเวอร์พูลครับเปิดประตูให้บาร์ซ่าเข้าไปพูดคุยในดีลของดิอาซได้แล้วหลังจากที่เคยมีข่าวนะว่าปฏิเสธการพูดคุยนะไม่ยอมให้บาร์ซ่าเข้าไปแม้แต่จะเสนอค่าตัวให้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเหมือนกับลิเวอร์พูลเขาก็มี ยึด ค่าตัวไว้นะตามที่สื่อบอกเขาตั้งเอาไว้เนี่ยแปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านยูโรซึ่งมันสูงมากๆในมุมของบาร์ซ่าเขาอยากจะขายให้ซาอุคือลิเวอร์พูลเขาก็หวังจะทำเงินจากดีลของดิอาซให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเอามาถมในส่วนที่เขาจะต้องไปจ่ายค่าตัวของฟลอเรียนเวียสนะที่มันสูงมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะมาโกงกับทีมอื่นๆต่อแทนนะเราก็พอที่จะรู้สไตล์ของลิเวอร์พูลแต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่มันเข้าทางบาร์ซ่าก็คือสื่อบอกว่าตัวของดิอาซเขาปฏิเสธการย้ายไปซาอุคือเขาไม่ได้มีความคิดหรือความต้องการที่จะไปเล่นในซาอุเพราะว่าเขามองว่ามันยังเร็วเกินไปเขาอยากจะอยู่ในยุโรปต่อแล้วถ้าเกิดว่าต้องย้ายออกจากทีมสื่อใช้คำว่า only thinking about Barcelona ก็คือ มองมาที่บาร์ซ่าทีมเดียวเท่านั้นตรงจุดนี้มันอาจจะเข้าทางนะครับถ้าเกิดนักเตะเป็นคนผลักดันให้การย้ายทีมมันเกิดขึ้นเลี่ยงไม่ได้สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ต้องมาเจรจากับบาร์ซ่าอยู่ดีนะถามว่า ค่าตัวเท่าไหร่โคเซ่อัลบาเลสฮายาคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวของเอลเชนิงกิโตเขาบอกเอาไว้นะครับว่าดิอาซเป็นเป้าเบอร์หนึ่งของบาร์ซ่าเหมือนเดิมแม้ว่าจะมีช่วงที่ข่าวแบบขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็บอกถอนตัวเดี๋ยวก็บอกไม่เอาเดี๋ยวก็บอกไปหาคนอื่นนะแต่สื่อยัง confirm ครับว่านี่คือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของบาร์ซ่าในตำแหน่งปีกแต่บาร์ซ่าจะไม่จ่ายค่าตัวเกินหกสิบล้านยูโร เป็นเงินต้นนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าหกสิบอาจจะบวกสิบหรือหกสิบบวกยี่สิบ อ่ะอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมาหาจุดตรงกลางที่มัน เหมาะสมของทั้งสองทีมยังไงนะแต่เอาเป็นว่าบาร์ซ่ายังคงลุยในดีลของดิอาซอยู่อย่างต่อเนื่องแม้กระแสของแฟนบอลเนี่ยจะไปในทิศทางที่บอกว่าไม่อยากได้ไปเอาคนอื่นดีกว่านะไปเอานิโก้วิลเลียมส์หรือไปเอาราฟาเอลเลอาโอ้โหจะรักดิอาซอะไรขนาดนั้นนะบางคนก็บอกว่าเดโก้มันได้ส่วนแบ่งจากดีลนี้หรือเปล่าได้ค่าคอมมิชชั่นไหม ผมพยายามไปหาข้อมูลนะก็สรุปได้ว่าไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเอเย่นของดิอาซณตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เดโก้แล้วคือครั้งหนึ่งเขาเคยทำงานด้วยกันอยู่นะครับแต่ว่าณปัจจุบันไม่ใช่ก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนแบ่งแต่ผมว่า ปัจจัยหลักจริงๆเลยอ่ะคือเรื่องของค่าเหนื่อยนะตามที่เราเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วนะครับก็คือดิอาซ รับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลเนี่ยถูกมากๆประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตีเป็นเงินยูโรเนี่ยประมาณ แปดแสน ถ้าเกิดย้ายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยบาร์ซ่าให้ค่าเหนื่อยสักแบบแสนสองหรือว่าแสนห้าดิอาซเขาก็น่าจะยอมตอบรับแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเลเอาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า สองแสน นิโก้วิลเลียมส์ยิ่งแล้วใหญ่นะเมื่อวานนี้แพทเทนแบกจากสกายเยอรมันบอกว่าเรียกค่าเหนื่อยจากฝั่งของบาเยิร์น สามแสนแปดหมื่น ยูโรนะคือมันสูงเกินกว่าที่บาร์ซ่าจะจ่ายได้สัญญาของดิอาซเหลือสองปีนะถ้าเป็นค่าตัวหกสิบล้านยูโร ผม ผมไม่มายนะครับผมไม่ได้ ผมเห็นด้วยนะผมคิดว่าตัวเลขนี้มันเหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าผมว่ามันโอเวอร์มันแพงเกินไปนะถ้าหกสิบยังพอคุยกันได้ยังยังไม่ได้ เอ่อโอเวอร์เกิน นะครับส่วนไอ้ข่าวที่บอกว่า ดิอาซมากด follow มากดติดตาม ไอ จี ของบาร์ซ่านะเมื่อเช้าผมเห็นสื่อหลายๆเจ้าหยิบยกเอามาเล่นอีกแล้วทั้งๆที่ความจริงดิอาซมันตามบาร์ซ่ามานานมากแล้วนานแบบหลายเดือนแล้วอะนะตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมาวิวาอะไร นะครับคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าใจของดิอาซมันอยากมาบาร์ซ่านั่นแหละนะทีนี้ลำดับขั้นต่อไปคือจะคุยยังไงให้ลิเวอร์พูลเขายอมปล่อยตามราคาที่บาร์ซ่าเสนอไป นะครับอ่ะก็รอดูแล้วกันนะใครอยากได้ไม่อยากได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแต่สำหรับผมนะผมมองว่าดิอาซก็เป็นแข้งที่มีความสามารถแล้วถ้าเกิดมันจบได้ที่หกสิบล้านยูโรผมโอเค นะครับ ในขณะที่นิโก้วิลเลียมส์นะบาเยิร์นเนี่ยเขาดูเอาจริงฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ confirm นะครับว่าเป็น เป้าหมายหลักของบาเยิร์น ในช่วงซัมเมอร์นะมีการพูดคุยกันมาหลายเดือนนะในในในเดือนนี้ทั้งสองฝ่ายบาเยิร์นกับตัวแทนของนิโก้เนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกันต่อไปค่าฉีกสัญญาไม่ใช่ปัญหาตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องของค่าเหนื่อยก็ตามที่สื่อรายงานเลยนะครับแล้วก็ฝั่งของบิลเบาเนี่ยนะต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนิโก้เขาไม่ได้ใส่ชื่อของบาร์ซ่าลงไปในดีลนี้เลย นะครับอ่ะคนที่มันดูจะเกิดขึ้นมากกว่ากับกลายเป็นคนนี้ครับอีวานเปเรซิสนะปีกวัยสามสิบหกปีที่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นฟรีเอเย่นโรมาโน่บอกเอาไว้ครับว่าฟิกอะชื่นชอบในตัวของ เปเรซิสจริงๆนะแล้วก็มองว่าสามารถมาแล้วช่วยเหลือทีมได้มาเป็น backup ที่ดีมาเป็นตัวสำรองชั้นยอดนะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เห็นด้วย นั่นก็คือมาตินมอนโตย่าครับจำกันได้ไหมก็เป็นอดีตเด็กปั้นจากศูนย์ฝึกลามาเซียนี่แหละเคยร่วมงานกับเปเรซิสสมัยอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับเขาก็บอกว่า เปริซิชเนี่ยเหมาะสมกับบาร์ซ่ามากๆแม้ว่าอายุเขาจะเยอะแล้วแต่เขามีความเป็นสตาร์เขาจะปรับตัวเข้ากับบาร์ซ่าได้ดีเขาพูดได้ทั้งภาษาอิตาลีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสเปนดังนั้นเขาไม่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารเลยเปริซิชเป็นนักเตะที่เก่งฉกาจรอบด้านเขาถนัดเท้าซ้ายนะแต่เขาก็เล่นฝั่งขวาได้ดีเช่นกันเขามีประสบการณ์เล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งในการโจมตีทักษะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งของเขาเนี่ยสุดยอดแล้วก็เป็นคนที่ นะมีพละกำลังเขาเป็นผู้ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนได้เขารู้วิธีการเล่นผสมผสานรวมไปถึงการเล่นด้วยตัวของเขาเองคนเดียวเปริซิชเก่งมากๆนะไม่ว่าจะเป็นปีกขวาหรือปีกซ้ายเขาเล่นได้ดีมากจริงๆผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาย้ายไปเขาจะนำคุณภาพมาสู่บาร์ซ่าได้เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความรวดเร็วมากๆแม้จะอายุเยอะแล้วก็ตามนี่ นะก็มีคนที่ออกมาเชียร์ในดีลนี้ด้วยเหมือนกันนะครับย้ำอีกทีผลงานของเขากับ พี เอส วี ฤดูกาลที่แล้ว สิบหก ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการเล่นปีกขวาปีกซ้ายแถมยังเล่นเป็นกองหน้าได้ด้วยแต่ก็ไม่รู้นะว่าอายุจะเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ผมว่า ถ้ามาเพื่อเป็นสำรองอ่ะมาเพื่อเป็น backup ก็ไม่ติดนะอ่าไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับก็รอดูแล้วกันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเป็นการเซ็นฟรีนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยก็ถูกมากเพราะเขารับอยู่กับ พี เอส วี อ่ะ ประมาณ สองหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ นะถูกกว่าแข้งเยาวชนบางคนซะอีก นะครับ ทีนี้มาดูมาร์คอังเดแทสเตเกนนะก็สปอร์ตบิลครับสื่อของเยอรมันนะบอกว่าสเตเกนเนี่ย ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปเลยนะเอซีมิลานถ้าเสียไมค์เมยองก็อยากจะได้ไปเป็นตัวแทนยูเวนตุสก็อยากได้นิวคาสเซิลก็เล็งๆอยู่นะครับเปแอสเชถ้าเสียดอนนารุมมาส่วนแมนซิตี้อันนี้ นะขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเสีย เอเดซอนออกไปหรือเปล่านะแต่ว่าทีมที่ดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นกาลาตาสลายนะครับทีมที่มีข่าวกับสเตเกนตั้งแต่แรกๆเลยนะก็มีอดีตโค้ชของกาลาครับคือเคนนันโคซัสคนนี้ นะเขาออกมาพูดกับสื่อบอกว่าดีลของสเตเกนกับกาลาตาสลายเนี่ยเป็นไปได้เขาบอกว่าการเซ็นสัญญา ของสเตเกนกับกาลาตาสลาย เป็นไปได้จริงๆแล้วผมก็เชื่อว่าสเตเกนเนี่ยจะยอมเปิดใจกับการเจรจาอย่างเต็มที่ด้วยเขาเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของมุสเลล่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์สูง ผมไม่รู้ว่าฟลิกเนี่ยจะยอมปล่อยสเตเกนหรือเปล่าอันนี้เขาอาจจะไม่ได้ตามข่าวแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยฟลิกพร้อมปล่อยแต่ถ้ากาลาเอาจริงทำไมจะไม่เกิดขึ้นล่ะถ้าบาร์ซ่าอนุญาตมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเป็นมืออาชีพและความสามารถในการเจรจาถ้าเกิดมีเสถียรภาพทางการเงินการย้ายทีมก็เป็นไปได้ผู้เล่นเนี่ยจะต้องประเมินจากสภาพเศรษฐกิจก่อนจากนั้นจึงค่อยประเมินส่วนอื่นๆตามต่อไปนะครับถ้าสเตเกนย้ายไปกาลาคุณการันตีการเป็นมือหนึ่งได้เลยนะแล้วก็ ถ้าเกิดคุณได้เล่นอย่างต่อเนื่องยังไงคุณก็ติดทีมชาติเยอรมันไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แต่ถ้าเกิดคุณอยู่บาร์ซ่า คุณอาจจะหลุดไปเป็นมือสองนะครับเพราะเหมือนกับทางฮันซี่ฟลิกเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นในตัวของโจนกาเซียที่เซ็นเข้ามาใหม่ อ่ะก็รอดูแล้วกันว่าสเตเกนจะเลือกทางไหนจะย้ายหรือไม่ย้ายนะครับ ดิวขาออกต่อมาก็คืออันซูฟาติตอนแรกบอกว่าบรรลุข้อตกลงกันนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วรอฟาติกลับมาจากการหยุดพัก holiday ดิวก็จะเสร็จสิ้นนะครับแต่ไปไปมามามาก้าบอกว่าบาร์ซ่าปฏิเสธ ข้อเสนอแรกของโมนาโกที่ยื่นเข้ามาขอยืมตัวฟาติพร้อมกับพ่วงออปชั่นซื้อขาดเพราะว่าบาร์ซ่าต้องการที่จะขายแบบถาวรเลย นะครับก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ สิบสองถึงสิบสี่ ล้านยูโร เดี๋ยวต้องมีการคุยกันใหม่นะฟาติเนี่ยเปิดใจครับพร้อมย้ายไปอยู่กับโมนาโกแล้วก็คนที่พยายามผลักดันในดีลนี้ก็คือจอร์จเบนเดสนะครับเอเย่นส่วนตัวของฟาตินั่นเองคือเขามองแล้วแหละว่าอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปมันก็เป็นการแบบ หยุดพัฒนาการของตัวเองนะครับสู้ออกไปเล่นให้กับทีมอื่นไปเป็นตัวจริงดีกว่านะโมนาโกก็ดูจะตอบโจทย์ตรงจุดนี้นะครับไปแล้วก็น่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง นะก็ขอให้คุยกันได้ลงล็อกแต่ผมเชื่อว่ายังไงฟาติก็ย้ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะย้ายมาในรูปแบบไหนนะก็ขึ้นอยู่กับว่าโมนาโกเขาจะยอม ตามที่บาร์ซ่าเรียกร้องหรือเปล่า ทั้งฝั่งเคราดมาตินก็เดินทางกลับมาจากทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับขอถอนตัวออกมาจริงๆเหลือเตะอีกหนึ่งนัดแต่ว่ามาตินเนี่ยมีปัญหา นิ้วหัก นี่คือภาพนิ้วของเขานะครับในเกมที่เขาลงช่วยทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด นี่แหละนิ้วหักนะก็จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดครับเดินทางกลับมาที่บาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วก็ตอนอยู่สนามบินนะครับมีนักข่าวไปขอสัมภาษณ์ <laughs> เอา เอาถุงพลาสติกมาทำเป็น นี่เหรอ เออดามคอ นะครับเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับเขาบอกว่าผมมีความสุขกับบาร์ซ่าในฤดูกาลที่ผ่านมาผมมีความมุ่งมั่นกับทีมมากๆแล้วก็ผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นใดผมยังรู้สึกสงบอยู่ นะเดี๋ยวผมขอเวลาก่อนตอนนี้ผมต้องผ่าตัดนะครับก็สื่อบอกว่าเดี๋ยวมาตินเนี่ยจะเข้าไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารนะว่าจะเอายังไงกับอนาคตก็ย้ำอีกทีว่ามีสองทีมที่อยากได้ในตัวเขานะครับหนึ่งบอร์นมัธสองวูฟแฮมตัน นะนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกย้ายทีมหรือเปล่า นะครับต้องต้องรอติดตามดูก็มีมีโอกาสนะถ้าเกิดว่ามาตินย้ายบาร์ซ่าก็จะไปเอาอเล็กซ์กริลมาโดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น นั่นคือตำแหน่งแบ็กซ้ายส่วนแบ็กขวาที่หลายๆคนรอข่าวอยู่นะครับเหมือนว่าแผนการของบาร์ซ่าจะเปลี่ยนแล้วนะก็ ดีเด็กเปเรตครับผู้สื่อข่าวของสปอร์ตนะบอกว่าบาร์ซ่าไม่มีแผนที่จะเซ็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กขวาแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะว่า เชื่อว่าชูสกุนเด้กับเอริกกาเซียสามารถ cover ตรงตำแหน่งนี้ได้แล้วก็เอ็กเตอร์ฟอร์ดเนี่ยปฏิเสธการย้ายทีม นะครับก็เท่ากับว่าเราจะมีฟูลแบ็กทางฝั่งขวาเนี่ยใช้งานได้สามคนด้วยกันซึ่งผมไม่ติดนะผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนผมไม่ติดเพราะยังไงกุนเด้ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยอ่ะเขาเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นถึงความสามารถของกุนเด้ ในขณะที่เอริกกาเซียเขาก็ทดแทนตรงจุดนี้ได้นะครับดังนั้นฝั่งขวาผมว่ามันยังไม่ใช่ปัญหาที่บาร์ซ่าต้องไปเสียเงินในการเซ็นกับแบ็คคนใหม่เข้ามาแต่ฝั่งซ้ายอ่ะมันมีแค่เลฮันโดบาลเด้คนเดียวนะแล้วเคราดมาตินก็ยัง ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปโฟกัสตำแหน่งแบ็คซ้ายมากกว่าแบ็คขวาที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นะผมเข้าใจบอร์ดแหละ นะแล้วก็ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเก็บกาเซียไว้อะคุณก็ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ลงเล่น ถ้าเกิดคุณไม่ได้มองเขาเป็นเซนเตอร์ คุณก็ต้องให้เขาเล่นเป็นแบ็คขวานี่แหละ ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว นะผมเชื่อว่าฟลิกจะช่วยปรับบทบาทให้กาเซียเนี่ย สามารถเป็นแบ็คขวาที่ดีได้ นะครับ โอริโอโรเมลนะหลวงพี่ครับหลายคนไม่รู้นะตอนนี้เขากลับมาเป็นผู้เล่นของบาร์ซ่าหมดสัญญายืมตัวกับจิโรนาแล้วนะครับผมก็บาร์ซ่าคิดว่าน่าจะยกเลิกสัญญาให้ โรเมลเนี่ยได้ย้ายทีมได้แบบ free agent นะแต่ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนอยากได้เขาเลย โอ้โห น่าสงสาร คือไปอยู่จิโรนาปีก่อนก็มีช่วงที่เล่นดีนะแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้ ไม่ได้หวือหวาเหมือนกับตอนที่เขาอยู่จิโรนารอบแรกอะนะก็ขอให้หาทีมใหม่ได้เร็วๆนะครับแล้วก็ดีลที่บาร์ซ่าเซ็นเข้ามาในเมื่อวานนี้ยังไม่ทางการนะครับแต่ว่าก็บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันแล้วก็คือ วีนิซิอุสแห่ง แดนฝอยทอง <laughs> อันนี้ผมเห็นสื่อเขาเขียน นะครับกาโดโซวาเรล่าครับคนนี้เป็นปีกซ้ายดาวรุ่งวัยสิบหกปีของดินาโมซาเกร็บคือครั้งหนึ่งเคยมีข่าว ตอนสมัยเขาอยู่ เอฟ ซี ปอร์โต้นะว่าเขาหายตัวไป หายตัวแบบไร้ร่องรอยไม่มาซ้อม ไม่มารายงานตัวกับทีมนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเหมือนเขา มีปัญหาเรื่องสัญญงสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วตอนนี้เขามาอยู่กับดินาโมซาเกร็บนะครับก็เล่นกับทีมสำรองนะยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่อย่างเต็มตัวหรอกปีนี้เนี่ยก็ขึ้นมามีส่วนบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็กำลังจะย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะก็เห็นแววครับแล้วก็เอเย่นเนี่ยเขาเป็นเอเย่นคนเดียวกับดานิโอโมกับโจนกาเซียนะก็อาจจะมีการเสนอนักเตะในความดูแลให้นะครับปีกซ้ายถนัดเท้าขวารูปร่างดีนะครับก็มีความคล่องตัวนะจุดเด่นคือเรื่องของการเลี้ยงบอลนะเพื่อนๆก็ลองไปหาคลิปดูได้นะครับแต่ว่าบาร์ซ่าจะให้ทางดินาโมซาเกร็บเนี่ยใช้งานต่อไปก่อนอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีนะให้ได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับซาเกร็บก่อนตอนนี้เขาอยู่กับ ยู สิบเก้า นะครับก็เดี๋ยวรอ ให้น้องเนี่ยอายุครบ สิบแปด ปีถึงจะย้ายมาร่วมงานกันได้ นะครับ รอดูว่าจะเป็นนิววินิซุสอย่างที่เขาว่ากันไว้หรือเปล่า อ่ะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งปิดท้ายอ่ะเมื่อวานก็โพสต์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาเล่า detail ให้ฟังเพิ่มเติมสักเล็กน้อยก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ ก็ นะเรียบร้อยครับมิชาลโพเบียสนะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติโปแลนด์หลังจากที่ยึดปลอกแขนกัปตันทีมไปจากเลวานสื่อบอกว่า เขาไม่ได้พูดต่อหน้า เพื่อนร่วมทีมคนอื่นด้วยนะครับโทรศัพท์ไปหาเลวานตอนกลางคืนนะแล้วก็บอกกับเลวานผ่านทางโทรศัพท์ว่าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นกัปตันทีมชาติแล้วนะ เลวานบอกช็อกเลย นะรับสายทั้งทั้งที่มันควรจะเป็นการพูดในห้องแต่งตัวของทีมเพื่อบอกเหตุผลน่ะโพเบียสไม่บอกเรียบร้อยครับโดน ความเป็นตำนานของเลวานมึงมาแตะต้องเบอร์หนึ่งของชาติได้ยังไงอะเรียบร้อยนะก็ต้องลาออกไปตามระเบียบ นะครับผมก็คาดการไว้อยู่แล้วแหละเลวานเขาก็หลังจากนี้พอเปลี่ยนโค้ชก็น่าจะกลับไปรับใช้ทีมชาติเหมือนเดิมเสียดายนะครับคือผมไม่อยากให้เลวานเล่นทีมชาติด้วยอายุของเขาอ่ะผมอยากให้พักเมื่อมาโฟกัสกับสโมสรดีกว่า นะอ่ะโอเคนี่คือข่าวสารวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์นะครับแล้วก็สุดท้ายฝากขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนเสื้อ ฉลองแชมป์ของยามินยาเมาด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะประทับใจกับเสื้อที่ได้รับไปก็ฝากใส่กันด้วยนะครับผมส่วนใครที่สั่งไม่ทันก็ขออภัยด้วยตอนนี้ปิดพรีออเดอร์แล้วจริงๆนะครับอ่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ